ขายที่ดินแปลงละ 1 ไร่กว่า 475 ตารางวา โครงการเลคพาราไดซ์ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลอง ที่ดินถมแล้วทุกแปลง ใกล้ถนนประชาสำราญ เชื่อมต่อสู่มีนบุรีหนองจอกและลำลูกกา สาธารณูปโภคพร้อม ไฟฟ้าประปาเข้าถึง ราคาถูกมาก ถ้าเทียบกับที่ดินในละแวกเดียวกัน ถนนเป็นทางสาธารณะ เหมาะทำการเกษตร ปลูกสวนไร่ โคกหนองนา ปลูกบ้านพักอาศัย หรือสร้างโกดังเก็บของ ทำเลดีๆแบบนี้ ต้องรีบหน่อยนะครับ ที่ดินจำกัด มีเพียงไม่กี่แปลงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรา ที่ดินแปลงละ 1 ไร่กว่า 475 ตารางวา โครงการเลคพาราไดซ์ ตัวที่ดินแปลงสวยมาก เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดที่ดิน กว้าง 55 เมตร ลึก 34 เมตร ด้านหน้าที่ดินเป็นวิวทุ่งนา อากาศดีลมพัดเย็นตลอด ที่ดินถมแล้ว มีขุดบ่อน้ำให้ทุกแปลง ทำเลดีมากๆ เหมาะทำเกษตร โกดัง ออฟฟิศ บ้านพักอยู่อาศัย หรือเป็นบ้านพักต่างอากาศ รีสอร์ท ทำเลสวย บรรยากาศร่มรื่น ธรรมชาติยังคงอยู่ครบ กลิ่นอายธรรมชาติที่น่าอยู่ อากาศดี พื้นที่สีเขียว เป็นชานเมืองกรุง ไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพ ซึ่งพื้นที่หนองจอก ในตอนนี้กำลังเจริญเติบโตขึ้นอย่างมาก ราคาที่ดินจึงเริ่มแพงขึ้นในระยะ 1-2 ปีนี้ สถานที่ใกล้เคียงได้แก่ เพียง 15 นาที จากสำนักงานเขตหนองจอก ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหนองจอก แมคโครหนองจอก บิ๊กซีหนองจอก ตลาดนัดชุมชนเฟื่องถาวร ตลาดสดคลอง 12 ลำไทร โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนวัดพระยาปลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร โรงพยาบาลหนองจอก โรงพยาบาลลำลูกกา วัดประยงกิติวนาราม วัดแสงเกษม สน.ประชาสำราญเป็นต้น ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการทุกท่านครับ